เฮ้ยคิด
ฮะ
มึงกลับไปอยู่ออสเตรเลียมามึงทำงานมึงก็ได้เงินเยอะไม่ใช่เหรอวะแล้วเงินมึงไปไหนหมดวะ
อย่าว่าจังซันอย่ามาขายหมู <laughs> ไม่โบทมันก็ถามว่า เงินมันได้เยอะไหมมันก็ได้เยอะอยู่ แต่
อืม
สมมติว่าอ่ะเราเดี๋ยวเรามาตีกันก่อน ตอนนี้รายได้ขั้นต่ำของออสอยู่ที่ประมาณ 21.38 มั้งถ้าไม่ผิด
อ่าอ่า
ต่อชั่วโมง นั่นคือยังไงรายได้ขั้นต่ำก็จะอยู่ประมาณนั้น
อือฮึ
จะต่ำกว่านั้นไม่ได้ถือว่าจริง ๆ แล้วผิดกฎหมาย
อ๋อ
ทีนี้เราลองตีไปว่าเราทำงานได้ประมาณสัก สัปดาห์ละ 1,000 ดอลอะตอนกูทำงานกูได้แบบชั่วโมงละ 25 ซึ่งถามว่ามันถือว่าเยอะไหม มันเหมือนเป็นสตาร์ทมากกว่า 25 ดอลอะ25ถึง30
จาร์ด
ดอลแล้วแต่งานเพราะกูไม่ได้ทำแค่งานเดียวตอนกลับไปที่ออส
อืม
ทีนี้ถ้าเรา มาลองดูเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ย เรื่องอาหารอะไรต่างๆ grocery shopping ปกติเขาจะทำอาหารกินกันเองใช่ไหมล่ะที่บ้านเขาไม่ค่อย
อืม ถูกต้องถูกต้อง
eat out เขาไม่ค่อย like take away อะไรอย่างงี้เพราะมันค่อนข้างจะแพง
อ่าไม่ค่อย
ถ้าเรา take away กันทุกวัน สมมุติว่า ตีไปว่าเบาๆสัก 40 ดอลต่อ take away หนึ่งครั้ง
อืม
7สัก 2 ครั้งต่อวัน 80 ดอลต่อวันอาทิตย์หนึ่งเท่าไหร่แล้วมันแพงเกินไป แต่ถ้าเกิดว่าเราไปซื้อ grocery shopping จาก Woolworths หรือ Coles หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเอามาทำ
ตามซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหม
เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของที่นู่น
อ่า
มันจะมีสีเขียวกับสีแดง
โอเค
พอเรากลับไปเอา grocery shopping เนี่ยไปทำอาหารเองอ่ะ เราจะค่ากินเราจะเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วอาจจะอยู่ที่ประมาณสัปดาห์ละ150-200 ดอล
โอ้ ถือว่าประหยัดได้เยอะ
ถือว่าโอเค ถือว่าประหยัดได้เยอะถ้าเรายอมที่จะเสียเวลาทำอาหารเอง
อืม
เออ แต่ที่โดนหนักที่สุดเลยที่แบบไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลย
อ่า
ก็คือค่าเช่า แล้วค่าเช่าที่นู่นไม่ได้คิดเป็นเดือนเขาคิดเป็นอาทิตย์
เอออันนี้เออไม่เคยรู้เลย
คือต้องมีเงินหมุนทุกอาทิตย์อะเอาง่ายๆเออ
ลำบากเหมือนกันนะ
เออมันทำให้ schedule ทำให้การที่จะหมุนเงินเราอ่ะมันระยะเวลามันสั้นลงมาก แบบที่นี่มันเป็นเดือนเป็นเดือนเป็นเดือนมันถึงจะมีแบบค่าใช้จ่ายทีใช่ปะล่ะเออแต่ที่นู่นอะทุก7วันค่าใช้จ่ายมาละ 7วันค่าใช้จ่ายมาอีกแล้ว
อ่า30 วันอ่า มาละ มันกลายเป็นว่าเราจะต้อง manage ตัวเองให้ดีพอสมควรเลยนะ
อย่างน้อยๆเราก็ต้องทำงานทุกอาทิตย์อะ
สมมุติแบบอย่างคิดบอกว่าโอเค1 ชั่วโมงได้21ดอลลาร์
อ่ะ
ประมาณนั้น
กูได้ 25กูได้25 อ่ะ
อ่า ซึ่งเอาเป็นว่าคูณรวมๆเร็วๆเลย
สมมติว่าวันละ8ชั่วโมงเท่ากับได้ประมาณ วันละ8ชั่วโมง8คูณ25เป็น24 6 18 10 100 120 104 106 106 107 108 109ประมาณ200ดอลต่อวัน ประมาณ5,000บาทต่อวัน
เอาเป็นว่าจะได้ประมาณเดือนละ150,000 140,000 150,000 โหยมันเยอะมากเลยนะ
อ่ะ เดี๋ยว อย่างพูดก็ค่าเช่าไงค่าเช่าเพื่อนค่าเช่า
เออเนี่ยก็เลยจะมาคิดอยู่ว่า
ค่าเช่าถ้าแบบสมัยนี้นะคือ
เออ
ค่าเช่ามันก็ขึ้นตาม ที่ดิน แล้วเดี๋ยวนี้ที่ดินมันแพงขึ้นแพงขึ้นค่าบ้านมันแพงขึ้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 นมากๆ
อยู่ที่ area ด้วยไหม
อยู่ที่ area ด้วยแต่
อืม
เดี๋ยวนี้ standard เลยต่อให้จะ area มันจะ แบบนอกเมืองไกลๆก็จะอยู่ที่มัน750ดอลต่ออาทิตย์
อุ้ยอาทิตย์ด้วย
ต่ออาทิตย์
เดือนละ50,000กว่าบาท
ใช่อันนั้นคือ standard แต่โดยส่วนมากก็จะหาได้ประมาณสัปดาห์ละ1,000ดอล ค่าบ้าน
โหย
เออแต่ว่าเขาถึงมันต้องใช้ way ที่ทุกวันนี้นะมันไม่เหมือนสมัยก่อนที่สมัยพ่อแม่เราที่สามารถไปซื้อบ้านแล้วก็แบบอยู่สบายๆแค่คนคนเดียวทำงานก็สามารถครอบครองครอบค่าใช้จ่ายทุกอย่างได้แล้ว
อืม อ่าแต่ตอนนี้
แต่เดี๋ยวนี้มันต้องอยู่กันแบบ บ้านหลังหนึ่งหารกันสี่คนอะไรอย่างเงี้ยอยู่กันสามสี่คนมัน
อ่าเพื่อจะประหยัดหน่อย
ก็จะประหยัดหน่อยสมมติเราทำงานได้สัปดาห์ละ1,000ดอลแต่เราเจอค่าเช่า1,000ดอลเราก็
ไม่เหลือดิ
ไม่เหลือแต่ถ้าเกิดเรามีเพื่อนอีกสักสามคนจ่ายคนละ250ดอล
อืม อืม
เราได้สัปดาห์ละ1,000ดอลโอเคอย่างน้อยเราก็เหลือ750ดอลใช้ละ
ได้เก็บได้บ้าง
ก็จะเก็บได้บ้าง
เอาเป็นว่าอย่างนี้คือทำงาน1เดือนเนี่ยก็อาจจะแบบ140,000 150,000แต่ค่าเช่านี่ก็เป็นแสนแล้ว
ใช่
เป็นไปได้เป็นอย่างนั้น
ก็ตีไปว่าประมาณแสน แสนแสนสองค่าเช่า
คือถ้าคุณไม่ประหยัดแล้วคุณแบบกิน take away ไปซื้ออะไรมากินอย่างเดียวสั่งอย่างเดียวก็เกลี้ยง
ไม่รอดไม่รอดไม่รอดแพง
อืม
จริงๆแล้วณยุคสมัยเนี้ยถ้าคุณทำตังค์ไม่ได้ถึงประมาณ2,000ดอลต่ออาทิตย์อ่ะ ก็เริ่มอยู่ยากละ
อื
เออมันต้องประมาณเนี้ยถึงจะอยู่แบบสบายมีเงินเก็บได้
ม ที่ออสอืมโอ้มันก็
เออ
ใช้ความพยายามอยู่นะไม่ได้ง่ายนะไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ก็ อาทิตย์ ละ2,000ดอลก็อาทิตย์ละ50,000บาทอาทิตย์ละ50,000กว่าบาท
โอ้เยอะมากเลยนะ
ที่ต้องหาเอออันนี้คือจะอยู่แบบสบายได้ก็คือเดือน
แต่ก็ต้องอยู่ที่งานคุณด้วยว่าคุณจะได้แบบไหนอีก
ละ200,000 ใช่ ใช่ซึ่ง standard แล้วมันเริ่มที่ประมาณ25ถ้ายิ่งคนไทยไปทำงานที่นู่นแต่บางที พอเราเรื่องภาษาอะไรอย่างงี้มันไม่ได้ใช่ไหม
อืมอืม
เราจะไปทำงานที่มันใช้ภาษาก็ไม่ได้เราสุดท้ายเราต้องไปหางานที่ไหนเราต้องไปหางานทำกับคนไทย
ครับ
ในร้านอาหารไทยหรือร้านนวดหรือร้านอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อืม อืม ค่าแรงก็อาจจะ
เขาจะโดนกดค่าแรงกันหน่อย
อ่า โอ้
ซึ่งถามว่า <chuckles> มันถูกไหมทำแบบนั้นอะจริงๆแล้วมันไม่ควรทำแต่ว่าด้วยข้อตกลงระหว่างหัวหน้าและลูกน้องกันเองมันก็แล้วแต่เขาจะตกลงกันเราก็จะไปห้ามอะไรตรงนั้นไม่ได้
อา มัน อาแล้วแต่เขาอีกอืมอืม อืม
ส่วนผีน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆแหละเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาค่อนข้างจะจัดการ
โอ้โฮ ครับ
เคร่งอยู่เออ
อืม โอ้โฮวันนี้ถือว่าได้รู้เยอะมากเลยนะว่าการไปทำงานที่ออสนี่เงินการค่าใช้จ่ายมันเป็นระบบ
อ่า
step แบบไหนคือ
อืม
ตอนแรกคิดว่าง่าย
คือเขาจะให้เป็นชั่วโมง
อืม
จ่ายเป็นอาทิตย์
อา
สมมติวันแล้ว เออลืมบอกสมมุติว่าเราทำงาน full time ใช่ไหม
อืม
8ชั่วโมง
อืม
ต่อวันอันนี้คือเวลา
อืม
standard ใช่ไหมแต่พอเลย8ชั่วโมงไปเนี่ย
Standard ครับ
ไอ้ค่าที่ได้แรงงานที่ได้ต่อชั่วโมงอ่ะจะต้องเพิ่มขึ้นมาครึ่งหนึ่ง
อืม อาโอเค
อันนี้คือตั้งแต่ชั่วโมงที่หลังชั่วโมงที่8ก็คือ 9 10 11
9 อืม อืม
12จำไม่ได้ว่า10หรือ12เพราะว่าปกติน้อยครั้งที่จะได้ทำงานถึงขนาดนั้นจริงๆแล้วที่ที่กูทำไม่ได้เป็น
อา
full time ขนาดนั้นเพราะฉะนั้นกูไม่ได้ข้ออันนี้กูไม่ได้สิ่งนี้กับเขา
โอเคๆ <chuckles> อาโอเค อืมๆ
จะได้เฉพาะพวกที่เป็น full time
อืม
ถ้าเกินชั่วโมงที่10แล้วหรือ12แล้ว ก็จะเป็น2เวลา
ได้ double 2แรง
จะได้ double เป็น2แรงละต่อชั่วโมง
โอ้โอเค
แล้วถ้าเกิดทำงานวันเสาร์จะได้แรงครึ่ง
เออ อา
ต่อชั่วโมง
อา
ถ้าทำงานวันอาทิตย์จะได้2แรงจนถึง2แรงครึ่ง
อ๋ออย่างนี้คนไม่ก็อยากมาทำงานวันอาทิตย์กันเยอะเลยนะ
แม่กูที่เป็นพยาบาลเขาจะเน้นทำงานเสาร์อาทิตย์
มัน double ด้วย
แล้ว วันธรรมดาทำสักวันสองวันพอเพราะว่าเสาร์อาทิตย์ไปได้ตั้งเยอะแล้ว
อ๋อเป็นระบบแบบนี้นี่เอง
<laughs> เออ เออแต่แม่ก็อายุเยอะแล้วไงเขาไม่อยากทำงานแบบ 5-6 วันเออแก60กว่าแล้ว
ครับ เขาก็เหนื่อยเนาะเออ อืมก็ถือว่าโอ้โฮได้เข้าใจเยอะเลยว่าระบบการจ่ายเงินการทำงานว่ามันได้ค่าแรงอะไรยังไงจริงๆเคยคิดว่ามันเฮ้ยมันต้องได้เยอะแน่เลยแต่พอฟังคิด
ครับ อืม มันได้เยอะแต่มันก็
เฮ้ย มันก็ยากอยู่นะ
ได้ใช้เยอะเหมือนกันอืม
เออมันค่อนข้างมันต้อง manage ดีๆนะครับ
ก็ต้องชีวิตประหยัดอะถ้าเกิดว่าคุณยังทำตังค์ไม่ได้ถึง2,000ดอลต่ออาทิตย์ที่นู่นอะคุณต้องใช้ชีวิตแบบประหยัดในระดับหนึ่ง
ครับ อืม
แล้วการที่จะหา2,000ดอลที่นู่นน่ะมันไม่ได้ได้มาง่ายๆมันโดยส่วนมากแล้วมันจะใช้เวลา
อืม ครับผม
คือต้องอยู่กับงานงานนี้หลายปีกว่ามันคือแต่ละปีมันจะเพิ่มแรงให้เพิ่มแรงให้แต่ละปีแต่ละปีแล้วกว่าเราจะถึงชั่วโมงละแบบ40
อืมๆๆ
40-50ดอลที่มันจะสามารถพาเราไปถึงอาทิตย์ละ2,000ได้อะ
นาน
ต้องให้เวลากับมันค่อนข้างมาก มันไม่มีทางที่ไปถึงแล้วคุณจะหางานที่
ครับผม
แบบนี้นอกจากว่าคุณจะโชคดีหรือมี connection จริงๆเออ
อาโอเคครับผมโอ้วันนี้ก็ได้รู้เรื่องราวมากมายนะว่าการใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นการทำงานเป็นยังไงนะครับถ้าใครอยู่ที่นู่นตอนนี้หรือว่าใครมีเคยไปแล้วลองมาแชร์กันหน่อย
อืม
ลองมาคอมเมนต์กันหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับว่าอยู่ที่นู่นนะ
อยู่ที่นู่น เงินดีอยู่สบายได้แต่ก็ต้องทำงานให้หนักแล้วก็อย่าลืมว่าเวลาที่ถ้าพวกคุณไปคุณไม่ได้เป็นประชาชนที่นั่นน่ะ
ครับ
พวกพยาบาลค่าพยาบาลพวกถ้าคุณตกงานหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่มีอะไรมาช่วยคุณเหมือนที่ผมมีสมมติว่าที่ผมตกงานไปเขาก็ยังมีแบบรัฐให้ทุก2อาทิตย์
อา อายังมี
เป็นเงินเพื่อให้เลี้ยงชีพตัวเองได้ในขณะที่หางานแล้วเขาก็จะช่วยหางาน แต่ว่าหรือถ้าเกิดกูป่วยอะไรมากูก็สามารถไปรักษาได้โดยที่มันฟรีแต่ว่าคนที่ไม่ได้เป็นคนที่นู่นแล้วไปอ่ะถ้าเจอเรื่องแบบนี้คือเขา
ฟรี Citizen อืม หนักอยู่
ไม่ค่อยมีเขาไม่ได้มีสวัสดิการให้เหมือนกันนะเออเออเออ
เออก็ต้องจ่ายหนักอยู่นะ อ๋อโอเคครับผมก็อะคลิปนี้ก็ได้ความรู้จากสมคิดนะครับแล้วก็ถ้าใครมีประสบการณ์อะไรที่การทำงานที่นู่นเนี่ยก็มาคอมเมนต์แชร์กันได้แล้วก็ถ้าใครอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับออสเตรเลียอีกก็คอมเมนต์มาถาม
แล้วก็อยากรู้เรื่องอะไรลองถามมาจะได้มีเรื่องคุยกันเราจะได้สื่อสารกันไปสื่อสารกันมานะครับผมเข้ามากันเยอะๆ
เออ ครับผม สุดท้ายก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจ
สมคริสครับสมคริสสมคริส
พิมพ์ ไปเลยภาษาไทย
ใช่พิมพ์ว่าสมคริสเป็นภาษาไทยแต่ช่วงนี้ก็จะอยู่กับ English Please บ่อยๆเพราะช่วงนี้กลับมาอยู่กรุงเทพสักพักหนึ่งเพราะว่ามีงานของ
อืม ครับผม
94.5 ลูกทุ่งมหานครที่เขาจะให้ไปลองฝึกเป็นดีเจดู
ครับ นี่โอเคยังไง
ฝากงานไว้ก่อน
ใครใครชอบสายนี้ก็ติดตามสมคิดได้ครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
<laughs> ครับผม สวัสดีครับ